อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะถามว่ามันมันผิดมันเสีย self อะไรมากไหมมันไม่ได้ผิดนะคะมันไม่ได้ผิดเราไม่ได้ฆ่าใครตายเพราะฉะนั้นน่ะเอ่อการคุณจะไปสารภาพ บอกความในใจหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันเกิดจากความมั่นใจในตัวเรา นะคะมันเกิดจากพลังภายในความคิด ความ เชื่อมั่นในตัวเอง การเป็นคน มั่นใจในสิ่งที่ที่ถูกต้อง นะคะไม่ใช่มั่นใจในเรื่องโหวันนี้ฉันจะไปเล่นไฮโลอันนี้อันนี้มั่นใจมากสมมุตินะสมมุติ วันนี้ฉันจะไป ยิงนกอันเนี้ยเออมั่นใจมาก อันนี้ไม่เห็นจะเหมาะเลยในความกล้านะคะไม่ควรจะเหมาะในความเออวันนี้เฉยฉันจะไปขโมยของอะไรอันนี้คือ <coughs> เขาใช้ว่าเรียกว่าใช้ความกล้าในทางที่ผิดอะไรเงี้ยเป็นต้นนะคะ โอเคค่ะวันนี้อาจจะได้สาระไม่ไม่เยอะนะคะแต่จะตัวอย่างเยอะเชียว <laughs> นะคะก็หวังว่าทุกคนจะแฮปปี้ในการฟังคลิปนี้นะคะแล้วก็อาจอาจจะหลายคนหลายท่านก็หวังว่าทุกคนจะนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะขอบคุณมากที่ติดตามและเข้ามาดูกันนะคะกด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นค่าค่าครูให้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดมีโฆษณารบกวนอย่ากดข้ามโฆษณานะคะอันนี้ก็เป็นเหมือนอ่าถ้าเกิดเราได้ ผลประโยชน์หรือว่าได้เงินตรงนี้หรือค่าครูตรงนี้เราก็ ถ้ามันมีจำนวนที่พอสมควรเราก็จะไปทำบุญด้วยนะคะคุณก็ได้บุญกุศลร่วมกับเราไปด้วยนะคะเรา เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะอย่าคิดอะไรมากนะคะก็ ใช้ ใช้อินเทอร์เน็ตให้มีประโยชน์ที่สุดนะคะอย่าไปใช้ในทางที่หลอกลวงฉ้อฉลกลโกง นะคะหรือหักหลังทำร้ายคนอื่นนะคะใช้มันอย่างรู้คุณค่านะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าชาติหน้าเราจะเราจะได้มีโอกาสทำบุญเราจะมีมีโอกาสได้ได้ให้คนอื่นไหม นะเราก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบว่า perfect นะคะหรอกแต่ว่าถ้าเรามีโอกาสในชาติไหนที่เราได้ทำถ้าเราได้ให้ใครไม่ว่าจะเป็นคำพูดไม่ว่าจะเป็นกำลังใจไม่จำเป็นต้องเป็นเงินทองหรือปัจจัยใดๆทั้งสิ้นนะคะไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องไปออกค่ายอาสาไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องแบบไป ขึ้นดอยทุลักทุเลไป คือเราเราถนัดทำอะไรเราก็ทำเพื่อสังคมเราทำได้หมดทุกทางนะคะช่องทางทำได้คุณเป็นวิทยาทานเป็นวิทยากรในเรื่องอะไรได้หมดนะคะ แล้วยังมีน้องแบบเออเดี๋ยววันหลังค่อยแชร์นะน้องเอ่อ จากแอร์โฮสเตสเขายังมาเป็นแล้วเป็นครูสอนภาษาด้วยเป็นแอร์โฮสเตสด้วยแล้วก็ยังเป็นวิทยากรด้วยอะไรอย่างเงี้ยมาให้เทคนิคต่างๆเกี่ยวกับการ เป็นแอร์โฮสเตสหรือเอ่อเรื่องต่างๆในชีวิตของเขาอ่ะมันเป็น วิทยาทานให้กับน้องๆคนรุ่นใหม่น้องๆนักเรียนนักศึกษาอะไรมากมายแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะคะเราสามารถดึงความถนัดของแต่ละคนได้คุณถนัดทำอาหารก็ทำอาหารทำอาหารแล้วสอดแทรกอะไรลงไป นะคะสอดแทรกเก็บความรู้ ดี ไอ วาย หรือว่าจะเป็นการปลูกต้นไม้นี่ก็เยอะมากนะตอนนี้คนก็หันไปปลูกผักกินกันเป็นบ้าเป็นหลังเลยนะคะตอนนี้ <laughs> แทบจะไม่ได้ซื้อแล้วมั้งผักแพงนะคะเนี่ยเห็นไหมถ้าเมื่อก่อนอ่ะโค้ชอยู่บ้านยายนะผักนี่แบบเตะทิ้งเลยอ่ะ <laughs> นะคะแต่เมื่อก่อนแต่ตอนเนี้ยคือตอนเด็กๆเนี่ยผัก ตอนสมัยมัธยมอ่ะผักเตะเตะทิ้งกันเลยทีเดียวนะคะที่อยู่ต่างจังหวัดแต่ตอนนี้พอมาอยู่ยุคนี้มันไม่ใช่แล้วไง นะคะเพราะเรามาอยู่อีกจังหวัดหนึ่งที่มันค่อนข้างค่าครองชีพค่อนข้างจะสูง เออนะคะเนี่ยก็ระบุว่าเราก็ต้องปรับตัวนะปรับใจจริงๆโค้ชอยากทำมากแต่โค้ชก็ไม่ได้มีความสันทัดนะอยากจะทำแบบ อ่าแต่มันก็ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านเราไงนะคะถ้าถ้ามันเป็นบ้านของเราเองอ่าเราอาจจะทำเราอาจจะมีการรีโนเวทเราอาจจะมีการแบบ built-in เราอาจจะมีการ ตกแต่งนู่นนั่นนี่เราอาจจะมีการปลูกต้นมงต้นไม้เอา สุนัขมาเลี้ยงหรืออะไรแต่มันต้องดูตามความฐานะของเราด้วยนะเออเรามีค่าใช้จ่ายอยู่รอบตัวอยู่ทุกเดือนเป็นคนมีค่า <laughs> นะคะมันก็ไม่สามารถที่จะเอาเอาเอาเงินตรงนี้ไปซื้อความสุขส่วนตัวของเราได้หรือความต้องการส่วนตัวของเราได้เพราะฉะนั้น วิเคราะห์วิจารณญาณนะคะ คือไม่มีก็ไม่ตายนะคะไม่ได้เลี้ยงสัตว์ก็ไม่ตายไม่ได้ไม่ได้ทำในสิ่งที่เรา รักมากหรือว่าเราอยาก ศึกษาเรื่องนั้นมากๆเราอยากจะนอนเฉยๆแล้วอ่านหนังสือแล้วก็แบบ มี มีอะไรตู้เก็บหนังสือที่เราชอบ ตู้หนึ่งในบ้านในห้องอะไรเงี้ย มันก็ไม่ตายหรอก นะคะทุกอย่างมันอยู่ที่ ที่เรานะคะเราเราเอาตรงนี้เป็นที่เก็บความรู้ก็ได้นะคะเรารู้เรียนรู้จากผู้คนเราเรียนรู้จากคนอื่นเราเรียนรู้จาก อาจารย์เราเรียนรู้จาก <coughs> คนที่มาแชร์พอดแคสต์ต่างๆก็ได้นะคะทุกวันนี้มันง่ายไม่ต้องเสียตังค์ไปซื้อหนังสือมันแทบจะมีหนังสืออยู่ในอินเทอร์เน็ตมันมีมันสมองของผู้คนที่ประสบความสำเร็จอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้น มันง่ายมันเสิร์ฟถึงปากมันเสิร์ฟถึงลูกตาเราทีเดียวมันอยู่ที่ว่าเราจะจะเข้าไปสนใจมันไหมเราก็จะเข้าไปอ่านมันไหมแล้วเราสามารถหยิบยกหรือนำ ข้อมูลข่าวสารที่เขาแชร์ให้เราเนี่ยเราสามารถเอามาพัฒนาตัวเองเราสามารถเอามาทำอะไรในชีวิตของเราได้มากน้อยแค่ไหนต่างหากมันไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณเก่งคุณไม่เก่งคุณ เอ่อคุณเรียนไม่ถึงหรือคุณคือบางคนนะชอบคิดว่าเวลาเราพูดหรือเราแนะนำอะไรเขาไปเขาบางคนก็ชอบหาว่าเราอวดฉลาด เขาชอบหาว่าเราอะโชว์พาวนี่คือคนที่คิดลบนะ จริงๆอะเขากำลังแนะนำคุณ เขากำลังบอกคุณแต่แต่คนไทยอะมักจะเป็นอย่างนี้เวลาเวลาเห็นคนที่เขาฉลาดกว่าหรือเขาบอกแนะนำอะไรสิ่งดีจะชอบคิดว่าเขาไปบัฟตัวเองคิดว่าเขาไปข่มตัวเองแล้วรู้สึกว่าตัวเองด้อยค่าโค้ชเคยเจอคนที่แบบว่า คุณเคยเห็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์แล้วแบบว่า พอแฟนเก่งกว่าแล้วเขาจะรู้สึกว่าตัวเขาด้อยค่าตัวเขาเล็กลง แสดงว่านั่นเขาไม่ได้ใช่ความรักนะ แสดงว่าเขาเหมือนเขาจะคอยแข่งขัน นะคะเขาจะคอยแข่งขันกับแฟนของเขาตลอดเวลาอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจนะแต่ว่ายังไม่อยากจะทอล์กหรอกนะคะเดี๋ยวมันจะ บางเรื่องก็ต้องต้องเอาไว้ก่อนน่ะ <laughs> นะคะมันก็มีทั้ง นะเซนซิทีฟได้เหมือนกันนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันหน้าขอบคุณค่ะพูดยาวเดี๋ยวจะรำคาญบ๊ายบายเจอกัน เดี๋ยวต่อด้วยการ์ดการ์ดนะ